เฮ้
เฮ้
คืออะไร
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดียวขอ Channel วันนี้เราไปเที่ยวกัน
ที่
พัทยา พัทยา first time รถติดชิบหาย รถติดชิบหาย โอเคครับสถานที่แรกนะฮะหลังจากที่เรามาถึงพัทยาแล้วนั่นก็คือ Tea Factory ดูรถแบบเยอะจัดๆนะครับรถที่จอดอยู่ด้านหน้าเนี่ยไม่รู้ข้างในเนี่ยจะมีที่นั่งหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรารอไปดูกันข้างในว่า มีอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรน่ากินบ้างนะครับตอนนี้เริ่มหิวแล้ว โอเคครับตอนนี้คนเยอะมากๆนะครับเราไปจองคิว Tea Factory ไว้2ที่นะครับไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะคนแบบเยอะจัดๆนะครับในโซนทางนี้มันก็มีหลายร้านอยู่นะมีร้านส้มตำด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็อยู่ Tea Factory ร้านเดียวแล้วกันนะฮะเห็นว่าก็มีอาหารมีขนมนะครับมีชาเดี๋ยวเราจะได้ลองดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจข้างในเนาะยังไงก็รอคิวกันไปก่อนแล้วกัน
ใช่ ตอนนี้พี่เดียวถ่ายไม่ได้เพราะว่าฝั่งพี่เดียวนั่งมันย้อนแสงนะคะ ตอนนี้เราได้คิวแล้ว รอประมาณกี่นาที20 นาที คนเยอะมากแต่ได้โต๊ะไวมาก เมนูของร้านก็ส่วนใหญ่อาหารก็จะเป็นอาหารอิตาเลียน
แล้วก็มีชาเด่นๆแบบเมนูชาเยอะมาก
แล้วก็ ใช่แล้วก็ มีกาแฟบ้างนิดหน่อย
วันนี้เราสั่งอะไรไปบ้าง
สั่งอะไรวะ สั่งพิซซ่าแซลมอนเบคอน
<laughs> พิซซ่าแซลมอน สปาเกตตี้
สปาเกตตี้เบคอนกรอบ แล้วก็หอมทอด แล้วก็ชาเต็งสั่งชาอะไร
แล้วก็มี ชา Six Sense of Floral เป็นชาดอกไม้เขาบอกมันไม่มีคาเฟอีน
ชาซิกเซน อ๋อโอเค เป็นชาดอกไม้ไม่มีคาเฟอีน เพราะว่ากินคาเฟอีนมาเยอะแล้วเดี๋ยวอ้วกแตก
เดี๋ยวอ้วกแตก
<laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอดูอาหารกัน เนี่ยมันย้อนแสงอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมทุกคน มันมืด
อ่า อ๋อหอมมาก ไม่ได้แบบหอมดอกไม้แห้งนะหอมแบบขึ้นจมูกเหมือนดอกไม้สดเหมือนกลิ่นน้ำหอมที่มันแบบผสมดอกไม้ เฮ้ย
<laughs> เป็นไง
กินแล้วมันหอมแล้วมันก็เย็นขึ้นจมูก
เนอะ หอมเหมือนมะตูมอ่ะ ถ้าดมมันจะไม่ได้กลิ่นแต่ถ้ากินเข้าไปแล้วว่ากลิ่นแบบมันจะอบอวลแบบ
มันก็ยังอยู่ในปากอยู่เลย
อ่อนๆดีรู้สึกแบบ เหมือนมีอะไรฟุ้งๆออกมา อ๋อฟุ้งๆอะไรเงี้ย นี่ แป้งบางมากน่าจะกรอบมากนะ แซลมอนจะนุ่มๆแป้งนี่จะกรอบออกเค็มนะครับแล้วก็ลูกพลับเนี่ยจะออกตัดเปรี้ยวนิดๆคือต้องกินด้วยกันอ่ะ ถ้ากินแต่แซลมอนกับแป้งเนี่ยจะออกเลี่ยนๆแล้วก็กินลูกพลับเข้าไปด้วยเฮ้ยโคตรดี สมก็เป็นเมนู recommend ที่อยู่หน้าแรกเลยเปิดมาก็จะเจออันนี้เลยอันแรก มากันอย่างต่อเนื่องนะครับ พาสต้าไม่รอช้าพาสต้าเบคอน หน้าตาดูดีอยู่นะ อร่อยไหม บอกเลยว่าไม่เหมือนพาสต้าเบคอนที่ไหนน่าจะเพราะกระเทียม ที่เจียวมาแล้วก็เป็นแผ่นเล็กๆอ่ะ กลิ่นกระเทียมนี่แบบโดดมาเลยถ้าใครไม่ชอบคือไม่ชอบเลยแต่ผมชอบมากๆเป็นกลิ่นกระเทียมแบบกลิ่นกระเทียมแบบอบอวนนะ เส้นก็ลวกกำลังดีนะครับ ส่วนเบคอนก็กลมกลืนไปนะจุดเด่นคือกระเทียมผมบอกเลยจานนี้ หอมมากๆนะครับโดยรวมอันนี้ผมชอบเลยผมชอบมาก และอีกอันหนึ่งนี่ หอมเจียวอันนี้เบสิกสุดๆนะครับ ถ้าไม่อร่อยแล้วก็ น่าดู <laughs> จุดเด่นอยู่ที่ซอส ซอสเป็นซอสคล้ายๆซอสสลัดเปรี้ยวๆเฮ้ยโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ ยังไงก็มีโอกาสก็มาลองกันแต่คนเยอะนะรอนิดนึงแต่รอไม่นานหรอก เรียบร้อยนะครับสำหรับ Tea Factory ชาดีมากๆนะครับชาหอมมาก แปลกแปลกนะไม่เคยกินชาแบบนี้ที่ไหนนะครับชาดอกไม้ชาดอกไม้พิซซ่าดีแป้งพิซซ่าโคตรดี
เออ แปลก แป้งบางกรอบ
ซอสแบบ ซอสก็ดีอ่ะคือพิซซ่าแบบดีไปหมดนะครับส่วนสปาเกตตี้ก็อย่างที่บอกไปหอมกระเทียมนะครับเหมือนก็แบบเส้นกับแบบน้ำมันกระเทียมเจียวอ่ะ ถ้าใคร
เพราะเส้นมันหอมกลิ่นกระเทียมเนาะ
ใช่เส้นมันจะหอมกลิ่นกระเทียมไปด้วยเลยถ้าใครไม่ชอบกระเทียมนี้ จานนี้น่าจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่ผมโดนมากเพราะว่าเราชอบกระเทียมเนี่ย ส่วนหอมเจียวก็หอมเจียวนั่นแหละ นะครับสรุปว่าเราไม่ได้ทานของหวานร้านนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อท้องไว้กินตอนเย็นด้วยไปเดี๋ยวขอเข้าที่พักก่อนนะครับไปรอดูรีวิวที่พัก ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้วนะฮะ อยู่ที่ The Base Condominium นะครับ คือจองที่พักผ่าน Airbnb นะครับ ห้องนี้เนี่ยราคาคือละ 300 บาทเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพร้อมๆกัน ว้าว นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนครัวแล้วก็ออกไปสามารถซักผ้าได้ นี่นะครับ อันนี้เป็นระเบียง นี่นะห้องน้ำก็จะมีโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน มีตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีหน้าต่างฝั่งนี้ก็จะเห็น วิวนะครับ หาดพัทยา เฮ้ยส่วนตัวผมว่าโอเคเลยนะโอเคกว่าที่เราจะมาแบบหาที่พักเอาข้างหน้า แล้วก็ได้ห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับ ในราคา 300 บาท ยังไงก็ลองมาดูนะครับ เป็นแนวทางกันได้นะครับสำหรับ Airbnb จริงๆมีหลายคอนโดแหละนะครับ ก็ลองเลือกดูเอานะฮะ แต่สำหรับห้องนี้นะผมว่าถูกแล้วก็ดีนะครับ ตัวคอนโดเองก็ support ค่อนข้างดีนะยังไงก็ลองหาข้อมูลกันดู เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนแล้วตอนเย็นจะไปกินอะไร ค่อยว่ากัน โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับพัทยาวันแรกเหนื่อยมากนะครับ หลังจากที่เราไป Tea Factory ไปต่อกันที่ร้านอาหารเย็นนะครับ ตอนแรกว่าจะไปร้านประณีตเต็ม ปูเป็นเต็ม คือร้านไหนที่เป็นร้านแบบ signature เต็มทุกร้าน นะครับ จนไปจบที่สเต็กริมทะเล ก็มีสเต็กนะแล้วก็มีอาหารซีฟู้ดนะก็อยู่ไกลประมาณนึงเลยนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ให้เพราะว่าโอ้มันเป็นทรายอะนะครับค่อนข้างลำบากนะพอหลังจากกินข้าวนะครับเราก็ไปต่อกันที่ Wonder Bar Wonder Bar นี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ มืด <laughs> ตั้งแต่ทางเข้าเนี่ยมืดเลยนะแต่มี footage ทางเข้าให้ดูนะครับ สวัสดีทุกคนครับ
มองไม่เห็น
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป ล่าท้าหมีกัน <laughs> หลังจากนี้ครับเราจะไปร้านอาหารร้านหนึ่งนะฮะที่เดี๋ยวเรารู้กันว่า ทางเข้าเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนนะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรข้างในนั้นบ้าง เดี๋ยวรอติดตามครับ นี่ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลี้ยวเข้าอะไรวะเนี่ย
ตัวสีฟ้า
ป้าย
เดี๋ยวนะ
น่ากลัว
นี่ครับเรากำลังพาทุกคนไปพบกับบาร์ นะครับชื่อ Wonder Bar และนี่คือทางเข้าของมันครับ เราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน เหมือนเราหลุดออกจากพัทยาไปพักหนึ่ง ทุกคนดูทางครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ Wonder Bar แต่ก็ไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดูนะแต่บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับลมทะเลนี่แบบเย็นมากๆข้างในเนี่ยสาเหตุที่ถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันมืดนะฮะอย่างแรกอย่างที่สองคือเหล้าเบียร์เพียบนะครับไม่อยากให้มันติดในคลิปเลยนะฮะสรุปในคลิปวันนี้ก็สำหรับพัทยาวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันฮะแล้วเจอกันใหม่ part หน้านี่กดตรงนี้ บ๊ายบาย